เราหวังว่า คนเกลียดวัด อาจจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ ขอร้องให้คนเกลียดวัดสนใจเรื่องสำคัญที่สุดของมนุษย์ คือเรื่องตายเกิดตายไม่เกิด จนพ้นจากการตายเกิด แต่ถ้าว่ากันโดยทางของศีลธรรม แล้ว ท่านถือกันว่าอาการยอมรับ หรือถือว่าตายแล้วเกิดนี่มีประโยชน์ยิ่งกว่าที่จะถือว่าตายแล้วไม่เกิด ในคนที่ถือว่าตายแล้วเกิดนี่มันจะได้เตรียมตัว ถ้าเราจะสร้างอะไร ให้ดีให้มากพอ เป็นทุนรอนสำหรับจะไปเกิดดีต่อไปข้างหน้า นั้นพวกที่ถือว่าตายแล้วเกิดมันจึงได้เปรียบอยู่ในข้อนี้ พวกที่ถือว่าตายแล้วไม่เกิดเลิกกันนี่มันมักจะตัดบทสั้นๆทำอะไรตามพอใจตามกิเลสเดี๋ยวว่าเดี๋ยวกูก็ตายแล้วมันก็ไม่มีอะไรอีก มันทำบาปได้มากกว่า ถ้าอยากจะถือว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วไม่เกิด ก็ควรจะถือว่าตายแล้วเกิดดีกว่า แต่ถ้าจะให้ถูกให้จริงแล้วก็ควรจะขึ้น ไปถึงระดับที่ว่าโดยที่แท้แล้วมันไม่มีคนที่จะตายหรือจะเกิด มันมีแต่เพียงกระแสแห่งรูปธรรมนามธรรมปรุงแต่งกันไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ทีนี้ ก็จะพูดถึง เรื่องบุญบาป คนเกลียดวัดนี่ ไม่สนใจเรื่องบุญแล้วก็ไม่สนใจเรื่องบาป หมายความว่าไม่อยากได้บุญแล้วก็ไม่กลัวบาป เพราะเขาไม่เห็นว่ามันมีความหมายอะไร แต่เรื่องนี้ต้องพิจารณา ถึงข้อเท็จจริงกันอีกอย่างหนึ่งว่า มันเกี่ยวกับคำพูด ที่ทำให้เขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจคำว่าบุญหรือคำว่าบาปเพียงพอ เขาก็เลยไม่รักบุญและไม่ เกลียดบาป เด็กวัยรุ่นสมัยนี้ ที่มาเคยสนทนาด้วย ที่เคยสังเกตจับตาดูอยู่บ่อยๆทดลองด้วยคำพูดที่พูดกับเขาแล้วพอจะจับใจความ ของเรื่องได้ คือพอ เราบอกเขาว่าบาปนะ มันยักคิ้ว มันยักคิ้วหลอก แต่พอพูดว่ามึงซวยนะมันน่าเผือดทีเดียว ถ้าพูดว่าซวยมันกลัว พูดว่าบาปมันยักคิ้วหลอก พอพูดว่าบุญบุญมันทำจมูกย่นของเหม็นเหม็น พอเราบอกว่าเฮงเว้ยเฮงเว้ยมันตาโตขึ้นมา พูดว่าบาป มันไม่กลัวเท่ากับคำว่าซวย พูดว่าบุญมันไม่อยากได้เท่ากับคำว่าเฮง เด็กๆที่มันมาเที่ยวขโมยไก่ขโมยอะไรอยู่ในวัดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แล้วมาเชื่อว่าคนเกลียดวัดก็เหมือนกันแหละคนเกลียดวัดทั้งหลาย ไม่ใช่เด็กนะ เพราะพูดว่าบาปมันอาจจะยักคิ้ว พอพูดว่าซวยมันก็หวั่นไหวบ้างในจิตใจ พอพูดว่าบุญมันก็ไม่รู้ไม่ชี้ แต่พอพูดว่าเฮงหรือโชคดีนี่มันตื่นเต้นขึ้นมา นี่เราเรียกว่าคนเกลียดวัดนี่เขาไม่รู้เรื่องบุญเรื่องบาปที่ถูกต้องหรือเพียงพอ